สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้บ่าวเอสคนใหม่
สวัสดีครับผมนะครับผมคนส่องเลขครับ
ครับ
วันนี้เราสองคนมาขอโชคอีกแล้วนะ
ครับ ครับ
รอบที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องบอกว่าเลขเข้า
ตกใจมากเลยนะ
ใช่เลขเข้าแบบว่าไอ้นี่เลย เพราะว่า
ตัวเดียวตัวเดียวโดดๆตัวเดียวจริงๆตอนแรกก่อนเห็นที่ธูปก่อน
พีเอสเห็นที่กล้วยนะครับ เห็นที่ธูป
ที่ทุกคนเห็น6604
604 นะครับ
แต่ผมก็บอกว่าผมไม่เอาผมไม่เห็น ผมเห็น
814
814
ซึ่งพีเอสก็มานั่งหลับตา
นั่งหลับตาสักพักหนึ่งลืมตาขึ้นมา
แล้วก็ลืมตาขึ้นมาเจอที่กล้วย
ที่กล้วย
นะครับเป็น14
814เหมือนเดิม
ใช่ก็เป็นเลขตรงกับเลขธูปเลยตามที่พีเอสเห็นเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีจุดหนึ่งที่น้องอองเห็น
เลขตรงกันเลขธูปใช่ 6 0ใช่ไหม
124
124
ใช่124เพราะนั้นก็เลขก็จะเข้าเป็น14เหมือนกัน
4
นะถ้าใครตัดเล่นเนาะนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มาเอาของมาไหว้แม่ จริงๆไม่ได้ถูกนะไม่ได้ถูกหวยหรอกนะแต่ว่า
ไม่ถูก เลขเข้า
เราอะเลขเข้า
เลขเข้าแล้วก็เป็นเลขตัวเดียวเป็นเลข3ตัวชุดเดียวที่ให้ไปด้วย
ใช่
เราลืมมันเป็นคลิปสุดท้ายของเราเราลืม
ใช่ใช่ อุ้ยแต่ท่านผู้ชมมีอย่างหนึ่งที่นั่น PS เพราะว่าวันนั้นอะที่การสื่อสารกับแม่ในวันนั้นเนาะเพราะว่าแม่บอกว่า
อ่าฮะ ประโยคแรกที่แม่พูด
เขาบอกว่าขายให้ทีม
ตัดสิน
บ้านจัดสรรไปแล้ว
การจัดสรร
ซึ่งมีประวัติบอกท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปชี้ให้ตรงนั้นดู ผมก็มันเข้ามาเองเนาะวันนั้นเนาะที่เขาพูดว่าจังหวัดนนทบุรีด้วย
ใช่ใช่ จังหวัดนนทบุรี
แล้วก็มีเลขอยู่บนนั้นวันนั้นเราเห็นกันเป็นมีคนตีเลขมาเป็น880 098ข้างบนเนาะสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปไหว้แม่กันเนาะเดี๋ยวถวายน้ำ
วันนี้ให้แม่
มี
สี่น้ำเลย
ใช่คนละน้ำเลย
คนละน้ำเลยน้ำม่วงน้ำองุ่นน้ำแดงน้ำเขียวน้ำส้มเลยแล้วก็มี
เนาะ ใช่มีสาลี่สองลูก
สาลี่กับ
เนาะ
กล้วย
ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปไหว้กันท่านผู้ชมไปครับไปครับไป
ใช่ ไหว้แม่ก่อนบูชาแม่ก่อนนะครับไป เราท่องนะโมสามจบกันนะครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาท่องนะโมสามจบพร้อมๆกันเนาะแล้วก็ขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนทั้งสี่องค์ตรงนี้ที่วัดปราสาทแห่งนี้สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุแม่นางตะเคียนทองเจ้าเอ๋ย
แม่นางตะเคียนทองเจ้าเอ๋ย
อยู่หรือยัง
อยู่หรือยัง
ขอลาภลูกบ้าง
ขอลาภลูกบ้าง
สังขาตัง
สังขาตัง
โลกัง
โลกัง
กะวิทู
กะวิทู
สังขาตังโลกังกะวิทู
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 สาธุสาธุสาธุสา
สา
ธุ
ปังปังเลยสาธุ
ลองฟัง
เปิดน้ำไปนะ
เปิดน้ำเลยสี่ขวดวางเดี๋ยวผมเอาปักให้นะครับ
เขาไหว้ที่ตรงนู้นพี่
เดี๋ยวเปิดน้ำไปวางตรงนู้น แข็งมาก
วันนี้เราเอาน้ำมาทั้งสี่น้ำเลยนะท่านผู้ชมนะเอามาถวายแม่
ใช่เดี๋ยว
คนละน้ำเอาพีเอสเอาไป เอาหลอดใส่ก่อนนะ
หลอดใส่เลยเดี๋ยวถวายทั้งสี่น้ำเลยน้ำ เดี๋ยวตั้งสองน้ำน้ำละสอง เดี๋ยวพี่เอาสองขวดไปวางไว้ตรงนี้ นี่น้ำส้มกับน้ำ เขียวนะครับให้แม่สององค์นี้เนาะ สาธุ อ่ะพี่อีกเรื่อง อันนี้ไปด้วยอ่ะ ตั้ง ตรงนี้แหละฝั่งนั้นมา สาธุ
เอ้ยเหมือนว่าเราปักที่มะพร้าวเนาะมีคนเอามะพร้าวออกไปนะตรงนี้ เลขธูปเราได้เอามาไหม
จะจุดธูปจับปิงปองหรือเขย่าเซียมซีพี่เลือกเอา
เอาเดี๋ยวเราเขย่าเซียมซีก่อน
เอาเขย่าเซียมซีก่อน
นะทุกคนเดี๋ยวเราเขย่า เซียมซีก่อนนะ เดี๋ยวเขย่าเซียมซีก่อนทุกคนมา
ให้พี่มงเขย่าซีเดี๋ยวพี่มงเขย่าเซียมซีนะเดี๋ยวผมจะจับลูกปิงปอง
ได้ สาธุสาธุ
เอากี่ตัวก่อน
ก็ถ้าเอาเป็นแบบมันเป็นเลข10
จะเอากี่ครั้งล่ะ
3ตัว 3ครั้ง
สามครั้งนะครับสามครั้งสาม
ถ้าหล่นก่อนก็เอานั้นเลย 3 ตัวเนาะขอ3ตัวได้ไหมฮะ
เอารับโอเคสามครั้ง ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ สังขาตังโลกังกะวิทู แม่ตะเคียนเจ้าเอ๋ย ขอโชคลูกบ้างขอเลขสามตัวให้ลูกเถิด มาแล้วพี่มาแล้ว
สาธุสาธุมาก
เลขตัวที่หนึ่งนะครับ
เลข6นะครับทุกคน
เลขหกนะครับ
เลข6นะครับ
หกนะครับหกหกอ่ะตัวที่สอง แม่ตะเคียนทั้งสี่องค์เนาะ ช่วยดลบันดาลโชคลาภให้ลูกนะ
สาธุสาธุ
ตัวที่สองให้เลข
โอ้จะหลุดหมดเลยอ่ะ เลข7ครับ
สุดท้ายนะครับ ออกแล้ว
อันนี้เป็น5 5ทุกคนนะ5
จะเป็นเรียงเหรอเนี่ย
อันนี้5นะ6 6 7 5 6 7 5สาธุ
เดี๋ยว เพชรขอลอง
อุ้ยเดี๋ยวเบส
ว่า
เฮ้ยมีเลขตรงนี้ว่ะ
ก็บอกซิมซี่เหรอ
นี่
เออ เลขอะไรอ่ะสามตัวเลยน่ะ
105ป่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง10
ลองเล็งดูก่อน เดี๋ยวเล็งที่กระบอกเซียมซีนะครับ อืม เนี่ย
เฮ้ยฝั่งนี้ก็เป็นเลขเหมือนกันนะ
เหรอ เดี๋ยว เขย่า
เดี๋ยวจะให้พี่เอสลองสังเกตไปที่ชุดแม่ดูนะพี่เอสจะเห็นเลขป่ะ
ได้
เห็นไหมผมนะครับลองดูเอาพี่เอส
เดี๋ยว
จับปิงปองก่อนแล้วกัน เดี๋ยวทุกคนเห็นนะจะขอเลยแหละทุกคนนะครับเดี๋ยวให้พี่เอส
3นะครับตัวเลข3ผมขอสองอันพอนะ
โอเคสองตัวใช่ไหม
สองตัวใช่ ตัวแรก3นะครับ เอ้าเบิ้ล
33
33
โอเคนะครับ 33
โอเค 33
มาทีนี้ พี่เอสจับเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะส่องตรงนี้ท่านผู้ชมไปดูนี่แล้วพี่เอสมาดูตรงนี้นะ
ใช่
พี่เอสจะบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยแม่ขึ้นมาแบบได้ชัดมากทุกคน
ที่อกแม่เสื้อม่วงใช่ไหม
ไม่องค์เสื้อม่วงใช่เสื้อม่วงแต่อยู่ที่ผ้าถุง
อ๋อ
พี่ลองมองนี่ ทุกคนดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลข4ตรงนี้เลข2
รอยยับ5เหรอ
4 2
ก็มี5อีกตัวตรงล่างข้างล่าง2
ตรงนี้เหรอ
ใช่
ตอนนี้เมื่อกี้เห็นแค่4กับ2 นะครับ2ตัว4กับ2ทุกคน
นี่ไง พี่วงไปจับขยับเป็น4เป็น435ไปแล้ว435
เฮ้ย432 4 423ของ PS เป็น423 423
4อ๋อพี่วงจับอย่างนี้เป็น2
ใช่ข้างล่างเป็น3แต่จริงๆเห็นแค่4กับ2ตอนแรกอะแต่ตรงล่างเห็นไหมเพิ่งมันเพิ่มขึ้นมาไปแล้ว เนี่ย4สีดำนะทุกคนตรงนี้นะเป็นสีดำนี่นะ4แล้วเนี่ยเลข2เนาะ โอเคนะ ชัดอยู่นะผมว่า
4 2
42นะทุกคน
ที่จริงเขาเป็น4นะ
4
4 3 5เดี๋ยวชี้ให้ดู
ดูยังไงเป็น435
ดูนะฮะนี่ เห็นก็ยังเห็นอยู่เป็น4 3 5
อ๋อ
เอ
เห็นอยู่เห็นอยู่
อ นี่
แค่กลับคนละตัวไง
4นี่ตัวนี้เป็น3ตัวล่างเนี่ยเป็น5
อ้าว435ทุกคน
4 3 5
PS บอกว่า 435แต่ผมเห็นแค่42นะ
ใช่ อ้าว4 3 5ก็ตรงกับเซียมซีที่คุณจับอ่ะอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ โอเคนะทุกคน
โอเค
ก็ผ่านมานี่แหละนะแม่ให้มารอบที่ผ่านมาลูกก็อาจจะไม่ได้เอาตามที่ได้โชคได้ลาภ เนาะ
สีม่วง ครับเขียวม่วง
อ๋อมันไอ้นี่นี่
เออ <laughs> ไม่รู้ละ
เนาะ
นี่ให้แม่ไม่สีส้ม
สาธุวันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนทั้ง4องค์ตรงนี้นะครับวันนั้นก็เป็นการสื่อสาร
ใช่สื่อสารแม่ตะเคียนใช่
กับแม่ทั้ง 4 องค์ด้วยนะว่าแม่เขาบอกว่าให้นับตรงนี้ไปแล้วมีกี่องค์ก็คือมี4องค์อุ้ย
ใช่
โอ้ต้อง เราไม่คาดคิดเลยท่านผู้ชมว่า 4 4 1จะมาเนาะ
เออ เดี๋ยวมา
แม่บอก4องค์เนาะโอเควันนี้ขอโชคขอลาภแม่สาธุสาธุ
จุดธูปมงคลเดี๋ยวปักภาษาลีนะเดี๋ยวให้พี่มงคลจุดธูปเลขมงคลนะครับ
ปังๆนะแม่นะ สาธุแม่ตะเคียนเจ้าเอ๋ย
ขอโชคลูกบ้างอยู่หรือยังขอโชคลูกบ้าง
อยู่หรือยัง ขอโลกขอโชคลูกบ้าง สาธุสาธุขอโชคลูกบ้างสาธุสาธุขอโชคลูกบ้าง สามตัวได้ไหมนะปังๆครับผม โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเรา ไป ส่องเลขก่อนไหมพี่ส่องเลยไหม
สองเลขที่ขอนกู
เดี๋ยวเราลองดูนะจริงๆอ่ะท่านผู้ชมคือตอนแรกอ่ะที่ผมส่องผมก็เห็นจากองค์นี้เหมือนกันนะเป็นเลข0013เหมือนกันนะแต่พอดีนั่งตอนที่ขยับเซียมซีเห็นจากองค์นี้เป็นเลขสีทองค่อนข้างที่จะชัดตาผมตามที่ท่านผู้ชมเห็นตามคลิปนั่นแหละเดี๋ยวเรามีการไปขอโชคขอลาภกับแม่อีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชม
แต่จะไป อืม
อุ้ยเปลี่ยน ทำไมแม่องค์นี้มีเลขตรงนี้
ที่ไหลเหรอ
สีเขียวอ่ะนี่ตรงนี้ เห็นไหม
พี่บอกว่าที่เสื้อแม่ชุดเขียวเนาะ เป็นเลข
เห็นเลข 3นะ เห็นเลข3อ่ะ
33
เดี๋ยวส่องให้ดูตรงนี้ก่อนนะผู้ชมเพราะฉะนั้นเลขมันเข้า
มีสัมพันธ์กับ
มีความสัมพันธ์กับพวกแม่
พวกแม่ที่ขอนแม่เนาะขอแม่
อุ้ยทุกคน ทำไมตอนนั้นเป็นเลขเลยทุกคน
ที่ตรงไหนกัน
นี่ไงเอส ด้านหลังนั่นน่ะ
อ๋อขอนเหรอ
นี่ไง เลขอะไรนะ913หรืออะไร13มาชัด ใช่ไหม ทุกคน13ชัดผมนะ
ต้องเข้าไปใกล้ๆอ่ะ
โอเคจะไปดู เหมือน13นะทุกคน
813
เหรอ
นี่ไง มี8
ตัวแรกเหรอ
8มี1มี3ชัดนะ แล้วผมไม่เดินหาแล้วนะผมได้แล้วก็
ชัดอยู่นะตัวเนี้ย
นี่ไง
เนาะ
มี8มี8มี1มี3ชัด
13มาชัดสุด เนาะ
โอ้8ก็ชัด
เหรอ
นี่ไง นี่
เอาพี่บอกเห็น8ชัดด้วยนะทุกคน
นี่
เนาะ โอเคแหละเราก็ได้เลขตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นเลขที่
813 ที่ขอนที่ขอนที่ขอน
ขอนนะ สะท้อนตรงไหนอ่ะ เนี่ยเป็นเงาอยู่เนี่ย509เห็นไหมเนี่ย509ลงมาเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ตาเปล่าอ่ะชัดมากทุกคนนี่ตรงเนี้ยชัดมากเลย509ชัดมากเลยเรียงลงมา เห็นไหมเหรอพี่เออะ ผมหามุมให้ชัดๆก่อนนะ ผมว่ามันชัดนะเลขเนี้ย เดี๋ยวให้ยินดูตรงนี้ให้ก่อนนะ
อ่าใช่
อันดับแรกเลย
สวัสดีน้องยีนจ้าสวัสดีครับบังเอิญอีกแล้วเนี่ยไม่รู้ใครไปตามน้องมาหรือเปล่าน้องบอกปวดหัวมาก
อาทิตย์รอบที่แล้วที่เรามาน่ะเราคาดการณ์อยู่ว่าน้องยีนจะออกมานะแต่ไม่ได้ออกมา
ใช่ใช่ เออ
พี่วันงวดที่แล้วอ่ะพี่เอาเครื่องมาสื่อกับแม่ด้วย คำแรกที่แม่พูดกับพี่รู้ไหมพูดว่าอะไร
นนทบุรีก่อน
เขาขายที่ให้บ้านจัดสรร
ใช่
พี่ก็นึกเอ๊ะมันมาจากไหน
ใช่ค่ะมาจากบ้านจัดสรรเขาขุดเจอแล้ว
ใช่ไหม เขาขายที่ใช่ไหมแล้วก็ไป
มีคนขายที่แล้วก็เขาไปเขาเรียกอะไรเหมือนคล้ายรถเครนอะ
อ่าฮะจก
จกมาแล้วคราวนี้แบบว่าคำตอบของเสาเข็มแตกมันติดฐานแม่เขาอะ
เออ อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมจริงๆในนี้ก็มีใช่ไหมในนี้ก็มีบอกใช่ไหม ในเนี้ยทุกคน
ใช่ค่ะในนี้ก็มีบอก
นี่เรียกมาดูนี่
อืม
เขาบอกว่าวันนั้นที่เรา
ที่เราสื่อใช่ไหม
สื่อใช่ไหมเนี่ยเขาบอกว่าซึ่งเป็นก็คือนางแมะเนาะเป็นชาวสวนได้ขายที่ดินนะครับขายอยู่ตั้งอยู่หลังวัดปราสาทจำนวน13ไร่ให้กับหมู่บ้านปิ่นสิรินี่ไงวันนั้นเขาบอกว่า
อืม
ตรงเส้นอยู่ด้านหลังตรงเนี้ยค่ะ
อืมอืม
ใช่ตรงข้างหลังที่เขาทำหมู่บ้าน
อ๋อ
อืม
ใหม่หลังใหญ่ๆเลย
อ๋อ
ติดกับทางวัดด้านหลัง
อ๋อ
ตรงนั้นก็จะเป็นที่เขาขุดเจอ
อืม
อ่า
ใช่แล้วก็ทำหมู่บ้านได้ประมาณ 4 ปี
นี่ก็ อันนี้เป็นคำยืนยันเนาะน้องยีนเล่าฟังบอกแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า
ใช่ใช่
เพราะว่าตอนที่เขาขุดเจอกันหนูก็ไป
ไปดูด้วยอ๋
ไปดูเหมือนกัน
ใช่เข้าไปขุดฝั่งนู้น
อ
เห็นไหมทุกคน
ใช่
อันนี้คือเรื่องจริงก็คือวันนั้นที่เราสื่อได้ก็คือก็ตรงกับที่น้องยีนบอกด้วยเนาะก็คือตามประวัติเลยที่เขาพูดเมื่อกี้นี้ครับ
ใช่ ใช่
แสดงว่าวันนั้นเราสื่อได้จริงๆนะทุกคนนะครับ
อาจจะ สื่อได้จริง อ่ะจะให้น้องยินดูเลขตรงไหน
เดี๋ยวให้น้องยีนดูเลขที่เสาอะน้องยีนเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้อะพี่อะ มองที่เสาอะแล้วมันมีเลขสะท้อนขึ้นมาให้พี่เห็น เป็นเลขขาวๆลองดูมันเป็นสะท้อนเงาๆขาวๆอะยีน มาตรงนี้ มาตรงนี้มาหาพี่นี่ ดูตรงนี้นี่เห็นไหม เนี่ยมองจากปลายนิ้วพี่ไปเห็นไหมจะมีเลข เป็นขาวๆเรียงลงมาเห็นไหม
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นใช่ไหม
ใช่
น้องยีนขยับมาตรงนี้ ยืนมาตรงนี้ยืนมา เนี่ยมันจะเป็นร่องลงมาตรงนี้เลยเห็นปะ
อ๋ออ๋อ
เห็นไหมในนั้นนะ พี่เห็นนะมันเป็น509อ่ะ
เออใช่ไปเลขห้า
เห็นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เริ่มเห็นแล้วใช่ไหม
ใช่
มันจะพอพี่หันไปอ่ะพี่เอ๊ะผมมองตามเสาที่แรกเห็นตรงนู้นไงนู่นอ่ะเป็นเงาดำๆตรงนู้นอ่ะรอบที่แล้วมีคนตีเข้าแฟนคลับพี่อ่ะ
อ๋อ
อืม
พี่ก็เลยมองมาทางนี้เอ้าเห็นเลยเรียงลงมาเลย
เห็นเป็นเลขห้าชัดเลยนะ
ใช่ใช่
มีแปดด้วยปะ
อุ้ย ทำไมกล้องเป็นแบบนี้ล่ะ
ไม่โฟ
เออใช่
แหมว่าอุ้ยขนลุกเลยดิ
อืม อืม
อุ้ย
มาแล้ว องค์มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะยินเห็นเป็น58 589ใช่ไหมแต่พี่อะเห็นคล้ายๆเหมือน
ใช่
เป็นศูนย์ แต่จริงๆลักษณะมันคล้ายเลข8เพราะว่ามันจะมีกึ่งกลางด้วยมันจะมีขีดกลางๆด้วยทุกคน
มีหยักหยักอยู่ตรงกลาง
เออเนี่ย 3ตัวเลยทุกคน509ทุกคนอาจจะไม่เห็นก็ได้เดี๋ยวผมไปชี้ให้ดู
ใช่ อืมให้พี่มงชี้หน่อย
แต่พอไปตรงนั้นแล้วมันมองไม่เห็น
ก็
เออมันมองไม่เห็นเลยทุกคนแต่อย่างเงี้ยผมเห็นอยู่ เดี๋ยวนะขอลาไปไหน อยู่ประมาณตรงนี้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  ยินเห็นแถวนี้ปะ ตรงนี้ปะแถวนี้ปะ
ตรงที่พี่จับตรงข้างหน้าตรงที่เป็นไฟสว่างอะค่ะ
ตรงนี้เหรอ
ตรงกลางเลย
ตรงกลางเลยตรงที่มือจับพี่
นิ้วโป้งนิ้วโป้ง
ตรงนี้โป้ง
นั่นอยู่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่
มันจะมี5
อ่าตรงนั้นเลขห้า
อ่าห้าห้า
0 5 8
มันเป็นคล้ายๆแปดอ่า
อ่า
9
อ่า
เออมันเรียงลงมา3ตัวตรงเนี้ยท่านผู้ชม
ใช่ใช่
เออ
5 5เนาะ5ไหม
ใช่ค่ะเลขห้า
8 9
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้3ตัวท่านผู้ชมสาธุเสานี้มันเสาอะไรเนาะมาเด้อมาเด้อปังๆสาธุมาแน่ๆ วันนี้เราก็มีเครื่องมาสืบ มาสอบถามแม่เหมือนกัน
ลองลองลองฟังลองฟังดู
ลองดู
ลองดู
ว่าเสียงจะสามารถสื่อได้อีกไหมไม่ลองไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาไหมนะ
ใช่ ใช่
หนูก็ว่าเอ๊ะทำไมหนูปวด
ปวดหัว
หนูนอนอยู่ในบ้านใช่ไหมในเต็นท์
อ่าอ่า
หนูก็แบบมีความรู้สึกเหมือนมีคนแทงตรงหน้าอกอะ
อืม โอ้
อืม
มันตุ๊บแบบแบบเหมือนแบบทะลุอะ
วันนี้เหรอ
ใช่ตอน
เมื่อกี้เลยใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหม
เลย
เอาละ
อ๋อ
เอาเอ็ดมันก็ถ่ายฝั่งเดียวกัน
ทำไมอะ
คือแบบเหมือนแบบ
เอาจะได้แบบมุมเดียวกัน
หนูปวดหัวแบบหัวหนูจะระเบิดอะคือ
อ๋อ
โอ
แบบ
อ้ืม
แม่นั่นแหละอยากให้มาไงเพราะครั้งที่แล้วพี่มาถามหา
ก็เลยแบบ พอพักแทงปุ๊บโอ้โหแบบเหมือนแบบเหมือนใครแบบ
อืม อืม
แทงเข้าล่างเราอย่างเงี้ยแบบมันเจ็บอะ
เออมันจุกอย่างนี้ใช่ไหม
มันไม่เจ็บมันเกิดมีคนผ่าตัดอะ
เออ
อืม
ใช่มันเจ็บมาก
คล้ายๆพวก จุกเจ็บเหมือนกรดไหลย้อน <laughs> มันเสียดแทงใช่ไหมโอเคอาจจะเป็นแม่ไปสื่อมาเพราะว่าครั้งที่แล้วท่านผู้ชมเพราะว่าเราขอบอกว่าอยากเจอให้น้องยีนออกมาด้วยว่าอาทิตย์ที่แล้วแต่น้องยีนไม่ได้ออกมาเนาะ
ใช่
อืม
เดี๋ยว
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่มาวันไหนคะ
มา
ก่อนหวย
ก่อนหวยออกเนาะ
ออกหวยออกใช่
กี่วันเองไม่กี่วันหรอก
ไม่ใช่วัน
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเราจะสื่อเดี๋ยวลองให้ยีนสื่อก็ได้เนาะเดี๋ยวเราเอาลองเครื่องมาดูนะขอโชคขอลาภด้วยนะครับขอเลขจากแม่นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะลองจูนดูก่อนนะ
ได้ได้
ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าวันนี้ก็ เสียงค่อนข้างแบบ เดี๋ยวบอกแม่ก่อนเนาะ
อ่ะใช่อธิษฐานก่อน
สาธุสาธุวันนี้ลูกหลานคนส่องเลขบ่าวเอสคนใหม่นะมาขอโชคขอลาภกับแม่เนาะก็หวังว่าแม่จะสื่อกับพวกเรา ในวันนี้เหมือนอย่างครั้งที่แล้วที่แม่มาสื่อกับเรานะ
ขอบคุณแม่ด้วยครั้งที่แล้ว
ก็ขอขอบคุณแม่ทั้งสี่องค์ที่ให้โชคลาภ
ให้ 14 ใช่
เนาะ สาธุสาธุขอแม่สื่อสารกับพวกเราเด้อสาธุ เอางี้ดีกว่าแล้วแต่ดวงวิญญาณที่นี่จะเข้ามาแล้วกันเพราะว่าที่เนี่ยเป็นเหมือนเขาเรียกว่าดงประหารใช่ไหม
อืม อ่ะแต่
ใช่ค่ะ
ไฟอะไรอะ
ไฟธูปมงคล
หรอ
ควันธูปมงคล
เฮ้ยมันแวบขึ้นเลยนะ
เหรอ
ใช่ใช่เหมือนถ่ายรูปอะ
เออ
อืม
เหมือนแฟลชแฟบขึ้นมา เฮ้ยไฟอะไรวะ เฮ้ยจริงทุกคน ที่แรกนึกว่าไฟรถฝั่งนู้นส่องมาไม่ใช่นะไม่มีรถ
เหมือนแบบหนูรู้ว่าหนูเห็นคนเดียวนะเมื่อกี้
อืม
เออ
แต่เห็นกันหมดเลยใช่ไหม
เนาะ
เห็นหมดใช่
อ่าเพราะว่าหนูไม่ได้คิดไปเองแล้วของจริง
อ่า
เออใช่มันแวบขึ้นมาเมื่อกี้ท่านผู้ชม เหมือนครั้งที่แล้วนะต้องบอกว่าครั้งที่แล้วท่านผู้ชมกล้องผมตั้งมุมนี้นะ ไอ้กล่องอันเนี้ย
อ่า
กล่องอันนี้เออตรงนี้แหละท่านผู้ชมไฟ มันเป็นไฟอะแวบขึ้นมาสองครั้งตรงเนี้ย
อืม
อ๋อ
เออ แปลกมากเลยทุกคนในคลิปวิดีโอผมนะรอบที่แล้วท่านผู้ชมไปย้อนดูนะ
อ่ะลองสื่อสารแม่
ลองดู
เมื่อกี้มีฟังเสียงหัวใจนะ
อืม
ใช่ว่าเสียงหัวใจอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ พูดว่าอะไร
อะไรนิ้วนิ้วอ่ะ
เออ
มันจะแทรกมาระหว่างคลื่นวิทยุ
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
บอกน้องยินก่อนว่าเวลาเราถามใช่ไหม
อ่า อ่า
คือเนี้ยมันจะเหมือนกับสื่อแทรกเข้ามาเหมือนเป็นคำพูดอะคือไม่ยาวแต่เราจะพยายามจับ ให้มันตรงกับคำถามเราอย่างเงี้ยใช่ป่ะวันเราถามอะไรไปปุ๊บอะมันจะมีคำตอบอะแทรกกลับเข้ามาแต่ว่าต้องพยายามฟังนิดนึง
จับ ใช่
เนาะมันเราจะจับว่าเขาพูดอะไร
อ่ะเครื่องนี้ไม่ใช่วอนะเครื่องนี้เป็นเครื่องจับสัญญาณวิทยุเพราะว่า
ใช่มันจะเป็นทำวิทยุ
อันนี้พี่ก็ สั่งมาจากต่างประเทศ
AM FM มา
อ๋อ
เขาจะอย่างนี้กันก็คือสัญญาณคลื่นวิญญาณสัญญาณแหละก็จะแทรกเข้ามาเขาก็พยายามแทรกเข้ามาในคลื่นวิทยุ
เหมือนตัดคำพูดจากวิทยุอะมาให้เรา
ใช่ ใช่
เนาะ
สื่อสารกับเรา
เดี๋ยวลองดูใหม่
สวัสดีแม่ก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ครับ
คลื่นวิทยุเยอะ คลื่นชัด
มีดวงวิญญาณไหนอยู่แถวนี้ไหมครับ สวัสดีครับ คลื่นวิทยุมัน
คือ หลี
แรงมากแล้วเหมือนกับจับคำพูดออกมาได้เลย ทุกคนตอนนี้นะครับ
ดังไปเปล่า
ได้ยินคนพูดนะมึงไปเล่นที่อื่น
ฮะ
ไปเล่นที่อื่น
ใช่
อุ้ย
มึงไปเล่นที่อื่น
เราขอโทษแม่ก่อนขอโทษแม่ก่อน
อุ้ย สาธุสาธุ
สาธุเราไม่ได้เล่นนะครับเราจะมาขอ
นะครับแล้วก็ไม่ได้ลบหลู่นะแต่เราเป็นการสื่อสารกับแม่นะ
เรามาขอบคุณก่อน
อ่ะ
งวดที่แล้ว
อันน้องยีนได้ยินจากเครื่องนี้ใช่ไหม
เอายินเออ ใช่
ได้ยินจากเครื่องใช่ไหม
ใช่
เออ นะทุกคนนะ
วันนี้
เอางี้ดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองสื่อกับตรงนี้ดีกว่าเพราะวันนั้นเราส่องไปปุ๊บแม่บอกว่าก็ถามมาสิเอ้ยก็ขอมาสิเนาะตรงนี้นะผู้ชมนะอันนี้เป็นศาลเก่าแก่ปะ
อืม
ใช่ค่ะ
ศาลนี้
ตอนแรกตรงเนี้ยจะมีรูปเป็นผู้หญิงเหมือนถอดวิญญาณเคยเห็นไหมเป็นหน้าอย่างเดียวเป็นตามควันแล้วเขาถ่ายเจอใช่
เออเออ อ๋อ
อืม
อ๋อ
ตรงเนี้ยแหละ
เอ็กซ์หันกล้องมาให้หน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะสื่อลองสื่อกับแม่ตรงนี้ดูท่านผู้ชมนะครับ แม่ครับ สวัสดีครับ พูด
ใช่
เนาะ
เป็นผู้ชาย
ใช่
มีใครอยู่ตรงนี้บ้างครับดวงวิญญาณอะไรอยู่ตรงนี้บ้างครับ
สัมผัสได้
สัมผัส
ครับ
กุมาร ใช่ไหมได้ยินเหมือนว่ากุมาร วันนี้ผมขอสื่อสารหน่อยครับ มียาลดความอ้วนด้วยเหรอ
อ่า
ถาม
แม่ต้องการอะไรหรือเปล่าครับ
แม่อยากได้อะไรหรือเปล่าครับ
แม่ยินดีให้เราสื่อสารไหมครับ
เบาๆยินดี
เบาๆอยู่นี่ใช่
ขอหวยได้ไหมครับผม ขอหวย3ตัวได้ไหมครับ
เดี๋ยวหน้า ผู้
เดี๋ยวนะอย่างนี้เหรอ
เออ ผู้ชาย มีคำว่าเดี๋ยวนะกับผู้ชาย เออ
วันนี้เรามาขอโชคได้ไหมครับ สวัสดีครับ คือไม่ยืนยันเลยท่านผู้ชมวันนี้ก็คือไปแต่ละที่เหมือนกันหมดเลย
ใช่
เดี๋ยวเราแสดงว่าเป็นที่ลำโพงหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
มันไม่ใช่ลำโพงของมันเองเนาะที่มันมากับตัวมัน
ไม่รู้แต่ว่าประโยคที่ยีได้ยินก็คืออย่ามาเล่นแถวนี้
เหมือนโดนแม่ด่า
โดนแม่ด่า
อย่ามาเล่นอะไรอย่างนี้เนาะ
อย่ามาเล่น
ใช่
นะครับเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวจะลอง
ดูเลขออกแล้ว มาพอดี
เนาะแม่ไปเรียกมาใช่ไหม
แม่
เหมือนคนแบบ
อ่ะยินบอก
เอาไฟช็อตหัวอะ แล้วแบบเหมือนคนเอาแบบ ยังไงอะ
เหมือนไปตามเนาะแบบว่า
ไปตาม
เอา
ยังไงก็ต้องให้ลุกมาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่คือเหมือนเอามีดแทงตรงหน้าอกเราอะ
เออ โอ้
ให้เราแบบพอเราปวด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 หนูลุกขึ้นไม่ไหวอะไรเงี้ย
อ่ะ 545นี่ตรงกันนี่ผมก็เห็น 545
อันนี้ไปตรงอะไรเบอร์โทรยีนใช่ไหม
ไม่ใช่เบอร์โทรหนูเป็นดูเวลาไงวันเนี้ยมันขึ้น
อ๋อ
อ๋อ
45กับ55ทั้งวันเลย
อ๋อ
อ๋อ
ใช่มันเหมือนเรา
คือเวลาดูที่ไหนก็จะเป็นเลขนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เวลาดูเวลาตอนไหน โอเค
ก็คือ
นะ
เหมือนเราดูอย่างเงี้ยมันเห็นนะเราคือก็ไม่ได้คิดอะไร
545 อืม อ๋อ
เนี้ย
กลิ่นของไม้ต้นนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ไม้จมน้ำอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่กลิ่นแบบเหมือนมีคนติดแล้วแบบ
เหมือน เหมือนกลิ่นอยู่ใต้ดิน
ใช่ใช่แล้วมันฟุ้งอ่ะ แต่
ยีนพามาตรงนี้ท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ทุกคน
เห็นเลขเหรอ
โอ้โหชัดเลย นี่ ดูในโทรศัพท์เอสปิดไฟ นี่ เห็นไหมนี่ ทุกคน
611
หุย651หรือ691
อ๋อใช่
เห็นไหมตัวดำๆเลยอะทุกคน
นี่ไงยีน
เฮ้ย
651เลย
ทุกคนตัวดำปีเลย
ยีนเห็นไหมครับ
อันนี้น้องยีนพามาบอกว่า
นี่
ใช่
ได้กลิ่น
651อุ้ย
เหมือน
อุ๊ยตรงแขกพอดีเลยนะ
ใช่พอดีเป๊ะเลยดูดินี่
โอ้ยดูดิท่านผู้ชม
อืมอืมอืม
5หรือ 9
ครับ ไม่รู้5หรือ9มีความชัดเจนว่าเป็นเลขแบบชัดๆเลยอะ เฮ้ยนี่ถ้ายีนไม่พามาตรงนี้ท่านผู้ชมจะไม่ได้เห็นเลยนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เพราะว่าเรา
หรือว่าแม่ต้องการให้เห็นเลขนี้
ว่ะ
เนี่ยไม่651ก็691แหละพี่ เหมือน9อาราบิกอะที่มันไม่มีหัวเต็มอะ
เนาะ
ถ้าเป็นปกติเราก็เป็น651มันคือ5นั่นแหละ
คือเราเมื่อกี้ในการสื่อเราก็สื่อได้ไม่เต็มที่นะ
ใช่ใช่
แต่ยีนพามาตรงนี้ท่านผู้ชมบอกว่าเขาได้กลิ่น
ได้กลิ่นไม้ไม่กลิ่นไม้
ไม้เหมือนแบบตามไปถึงที่บ้านเลยประมาณนี้กลิ่นเหมือนกลิ่นไม้จม
โอ้เลขนี้แหละพี่
แบบอยู่ในดินนานๆนะท่านผู้ชมเนาะกลิ่นแม่ตะเคียนที่จมดินนานๆอ่ะจะมีกลิ่นนะครับ แล้วพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเห็นเลขนี้เลย
เนี่ยแหละเลขนำโชคแล้วเนี่ย ครับก็วันนี้นะครับเลขตรงแม่ตะเคียนพันปีเนาะทั้ง4องค์เนาะ ก็ได้เลขประมาณนี้เดี๋ยวผมซูมให้ตรงนี้นะครับนี่ ใครสนใจครับนำเลขของเหล่านี้เนาะของแม่ตะเคียนเนาะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามชมพวกเราทั้ง3ช่องครับบ่าวเอสคนใหม่คนสองเลขคนออกวันนี้ต้องขอบคุณน้องยีนด้วยนี่น้องยีนมาช่วย
อ่ะน้องยีน น้องยีนอยู่นี่นะครับ อยู่ตรงข้างนี้นะครับ
ใช่ เดี๋ยวแพนไปให้ครับน้องยีนมาช่วย
นะครับ
ขอบคุณครับได้งั้นก็
อ่ะ ก็ฝาก
กดติดตามกดไลค์กดแชร์
กด ใช่ครับฝาก
พวกเราทั้ง3 ช่องเนาะก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคนะครับผมตอนนี้ก็ลาไปก่อนกับแม่ตะเคียนมาลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ด้วยนะ ครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ
โอ้โห